ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับณศูนย์วิจัยเอกชน Arctic Biosystem ได้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสขึ้นในสำนักงาน ส่งผลให้มีนักวิทยาศาสตร์ติดเชื้อและตายไป 3 คน อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ดรฮาทาเกะและผู้ช่วยกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นั้น ทั้งคู่กลับพบว่ามีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตกำลังนอนทุรนทุรายอยู่บนพื้นด้วยความทรมาน ดรฮาทาเกะจึงเดินเข้าไปใกล้ๆและรินน้ำเข้าไปในปากของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ซึ่งในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ร่างกายของนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็ตอบสนองต่อน้ำของดรฮาทาเกะอย่างน่าสยดสยอง เห็นได้ชัดว่าดรฮาทาเกะไม่ได้ตื่นตระหนกต่อการติดเชื้อในครั้งนี้เลยแม้แต่น้อย แถมยังมีความเป็นไปได้สูง ว่าเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการติดเชื้อในครั้งนี้ด้วย 2 วันผ่านไป ณ สำนักงานใหญ่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อหรือ CDC ดรอลัน เจ้าหน้าที่ภาคสนามคนใหม่ของ CDC กำลังทำการประชุมเพื่อมอบนโยบายแก่ลูกทีมของเขาด้วยวิธีการที่น่าสนใจ เขาเป็นคนที่ฉลาด จูงใจคนเก่ง แถมยังมีผู้ช่วยมือดีอย่างซาร่าคอยช่วยงานอยู่ในทุกๆวัน ทว่าในระหว่างการประชุม จู่ๆจูเลีย อดีตภรรยาของอลันก็ปรากฏตัวขึ้นมา คล้ายกับว่ามีเรื่องด่วนที่เขาจะต้องออกไปคุยกับเธอในตอนนี้ อลันจึงสั่งปิดการประชุมอย่างกระทันหัน และได้รู้ข่าวจากพันตรีเซอร์จิโอว่า Arctic Biosystem ได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมายังกองทัพ คาดว่าน่าจะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสปริศนาขึ้น และส่งผลให้มีนักวิทยาศาสตร์ติดเชื้อ 3 คน และตายไป 2 คน เพราะฉะนั้นทางกองทัพจึงสั่งการให้พันตรีเซอร์จิโอพาดรอลันพร้อมลูกทีมไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรื่องนี้เกิดจากอะไรกันแน่ และเพื่อยับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสแพร่กระจายไปมากกว่านี้ ในตอนแรกอลันไม่เข้าใจว่าทำไมทางกองทัพถึงเลือกเขา แต่พอจูเลียบอกว่าหนึ่งในผู้ติดเชื้อที่รอดชีวิตคือปีเตอร์ น้องชายของเขาเอง นั่นจึงทำให้อลันรู้สึกช็อก และแทบไม่ลังเลที่จะเดินทางไปที่นั่น ในระหว่างการเดินทางไปยัง Arctic Biosystem ด้วยเฮลิคอปเตอร์ ดรอลันแจ้งกับทุกคนว่าเป้าหมายหลักของภารกิจนี้ คือการระบุชนิดของไวรัสตัวนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาและซาร่าจะอยู่ใกล้ชิดปีเตอร์เพื่อหาขอบข่ายของอาการ จูเลียหาสาเหตุของโรค ดอร่าตรวจห้องแลบของปีเตอร์ทุกตารางนิ้ว และตรวจสัตว์ทดลองทุกตัวเพื่อหาสาเหตุของการติดเชื้อ และสุดท้ายพันตรีเซอร์จิโอจะทำหน้าที่วิเคราะห์โครงสร้างในจุดต่างๆของฐานวิจัย เพื่อหาช่องทางที่อาจจะเป็นตัวแพร่กระจายไวรัส ในระหว่างนี้ซาร่าสงสัยว่าทำไมอารันถึงไม่เคยพูดถึงอดีตภรรยาหรือน้องชายของตัวเองให้เธอฟังเลยสักครั้ง ดอรินจึงกระซิบบอกเธอว่าเพราะจูเลียกับปีเตอร์เคยแอบมีสัมพันธ์สวาทด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนยังไงล่ะ ในเวลาไม่นาน ในที่สุดทีมของอารันก็เดินทางมาถึง Arctic Biosystem โดยมีดรฮาตาเกะและผู้ช่วยมายืนรอต้อนรับ จากนั้นดรฮาตาเกะก็พาทุกคนเดินเข้าไปในศูนย์วิจัย พร้อมกับรายงานข้อมูลเบื้องต้น ว่าเนื่องจากผู้ติดเชื้อทั้ง 3 คนรวมถึงปีเตอร์ทำงานในห้องแลบเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงไม่ใช้มาตรการกักกันที่เข้มงวด เพราะเชื่อว่าเชื้อไวรัสคงไม่แพร่กระจายติดต่อกันทางอากาศ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์บินกลับไป ผู้ช่วยของดรฮาตาเกะก็ทำการฝังชิปติดตามไว้ในฝ่ามือของทุกคน โดยอ้างว่ามันจะช่วยให้พวกเขาสามารถเข้าออกที่นี่ได้สะดวกขึ้น จากนั้นดร.ฮาดาเกะก็พาทุกคนลงลิฟต์ไปยังห้องที่ใช้ควบคุมปีเตอร์พร้อมกับแจ้งว่ามีคนทำงานอยู่ที่นี่กว่า106 คนแต่อาดันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเพราะเขาจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนั่นคือเช็คประวัติส่วนตัวของผู้ติดเชื้อรวมถึงคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขามากที่สุดใน 48 ชั่วโมงที่แล้วเมื่ออลันเข้ามาพบปีเตอร์เขาก็แทบจะสลายที่เห็นว่าตอนนี้ปีเตอร์มีอาการที่น่าเป็นห่วงอย่างมากเขาดูหวาดระแวงหัวใจเต้นเร็วและมีผิวหนังที่ประหลาดจนดูแทบไม่ได้อลันพยายามถามคำถามเบื้องต้นกับปีเตอร์เพื่อตรวจสอบสติสัมปชัญญะของเขาแต่ปีเตอร์ก็ไม่มีการตอบสนองแต่อย่างใดนอกจากมองอลันด้วยสายตาที่หวาดระแวงด้วยเหตุนี้อลันจึงสั่งให้จูเลียเริ่มขั้นตอนการเจาะเลือดทันทีพร้อมกับพยายามสอบถามปีเตอร์ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งปีเตอร์ยอมปริปากพูดออกมาบ้างแต่ก็เพียงคำว่าห้องสีขาวเท่านั้นแต่พอจูเลียพบว่าเลือดของปีเตอร์เป็นสีดำจู่ๆปีเตอร์กลับคลุ้มคลั่งและพยายามจะฉีดเลือดของตัวเองเข้าไปในร่างกายของอลันในขณะที่จูเลียกำลังเตรียมยาสลบให้ปีเตอร์ปีเตอร์กลับเริ่มพูดจาแปลกๆออกมาว่าทุกคนโกหกแต่โชคดีที่ไม่นานจูเลียก็เตรียมยาสลบและฉีดเข้าไปในร่างกายของปีเตอร์ได้ทันเวลาจนกระทั่งปีเตอร์ค่อยๆหมดสติไป ขณะเดียวกันดอร่าและพันตรีเซอร์จิโอได้มาตรวจห้องแลบของปีเตอร์แต่ก็ได้รับเพียงคำตอบที่คลุมเครือจากผู้ช่วยของดร.ฮาทาเกะเท่านั้นโดยเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปีเตอร์กับเพื่อนๆกำลังทดลองอะไรกันอยู่ ตัดกลับไปที่อารันในขณะที่พวกเขากำลังจะตรวจสภาพศพของผู้ติดเชื้ออีก2คนจู่ๆกลับมีเรื่องที่น่าสยดสยองเกิดขึ้นเพราะศพของผู้ติดเชื้อได้มีเมือกสีดำมันน่าขยะแขยงไหลออกมาจากผ้าห่อศพและเหลือเพียงโครงกระดูกอยู่เท่านั้นทั้ง3คนเห็นตรงกันว่าไม่เคยพบเจออะไรแบบนี้มาก่อนและสิ่งที่แปลกกว่านั้นคือเชื้อไวรัสมันย่อยสลายศพของผู้ติดเชื้อ2คนอย่างรวดเร็วแต่ปีเตอร์กลับไม่เป็นอะไรเลยได้ยังไงซึ่งนี่สร้างความสับสนให้อลันอย่างมากดังนั้นเขาจึงสั่งการให้จูเลียไปล้วงคำตอบจากดร.ฮาดาเกะมาให้ได้ว่าคนเหล่านี้กำลังทดลองอะไรกันอยู่กันแน่ตัดกลับไปที่ดอร่ากับเซอร์จิโอในตอนนี้ทั้งคู่พบว่าดร.ฮาดาเกะพูดถูกที่ว่าเชื้อไวรัสไม่แพร่กระจายทางอากาศแต่สิ่งที่มันน่าสงสัยคือตอนที่เซอร์จิโอพบขนลิงอยู่ในท่อของอ่างล้างมือเพราะในตอนแรกผู้ช่วยคนนั้นบอกว่าที่นี่มีแค่หนูทดลองและไม่มีลิงดังนั้นทั้งสองคนจึงเห็นตรงกันว่าดร.ฮาดาเกะกับผู้ช่วยจะต้องกุมความลับอะไรบางอย่างเอาไว้แน่นอนขณะเดียวกันจูเลียได้เข้ามาพบดร.ฮาดาเกะที่ห้องทำงานเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับงานทดลองของปีเตอร์ซึ่งดร.ฮาดาเกะก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแถมยังบอกว่าที่ห้องพักของปีเตอร์ยังมีงานวิจัยอีกเพียบที่เธอกับอารันน่าจะลองไปเช็คดูแต่สิ่งที่ทำให้จูเลียตกใจคือการได้รู้ว่าปีเตอร์กำลังทำการทดลองเรื่องสารกระตุ้นพันธุกรรมซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากแต่ดร.ฮาดาเกะก็สารภาพว่าเรื่องนั้นมันอยู่เหนือการควบคุมของเขาพร้อมกับแอบมองจูเลียด้วยสายตาที่ล่วงเกินตัดมาที่อารันในตอนนี้เขาได้เข้ามาตรวจห้องพักของปีเตอร์พร้อมกับซาร่าและเปิดดูไฟล์วิดีโอที่ปีเตอร์บันทึกไว้เกี่ยวกับการทดลองของเขาซึ่งในตอนแรกทั้งสองคนไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆจนกระทั่งมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ปีเตอร์ส่งสัญญาณมือที่เขากับอลันเคยตกลงกันตอนยังเด็กอลันเล่าว่าทั้งคู่อาศัยอยู่กับแม่และพ่อที่ขี้เมาและชอบทำร้ายดังนั้นทั้งสองคนจึงคิดสัญญาณมือขึ้นมาหลายรูปแบบเพื่อเป็นการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆและสัญญาณมือที่ปีเตอร์ทำในวิดีโอนี้มันก็หมายความว่ารีบหนีไปให้เร็วที่สุด แต่ไม่ทันใดจูเลียก็เข้ามาบอกอารันว่าตอนนี้ปีเตอร์ได้ก่อเรื่องแล้ว ปรากฏว่าปีเตอร์ได้หายตัวไปจากเตียง และพบเพียงร่องรอยการหลบหนีของเขาบนฝ้าเพดานเท่านั้น ซึ่งหลังจากที่ดรฮาดาเกะได้รู้เรื่องนี้ เขาจึงแจ้งกับอารันว่าเขาจะปล่อยก๊าซยาสลบในช่องระบายอากาศ เพื่อที่จะจับตัวปีเตอร์ลงมาหลังจากที่ยาสลบทำงาน ในตอนแรกอารันไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ เพราะเขากลัวว่าปีเตอร์จะได้รับอันตราย แต่ดรฮาดาเกะก็แย้งว่ามีแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ที่จะจับปีเตอร์ลงมาแบบตัวเป็นๆและปลอดภัยต่อเจ้าหน้าที่ที่สุด ด้วยเหตุนี้อารันจึงเสนอตัวเองในการขึ้นไปตามหาปีเตอร์ข้างบน และยอมให้ดรฮาดาเกะปล่อยก๊าซยาสลบใส่ปีเตอร์ทันที ขณะเดียวกันในตอนนี้ดอด้ากับเซอร์จิโอได้เดินสำรวจบริเวณโดยรอบเผื่อว่าจะเจอเบาะแสเกี่ยวกับลิงทดลองที่ดรฮาดาเกะปกปิดเอาไว้ได้ แต่ทว่าเมื่อเดินมาถึงห้องห้องหนึ่ง ทั้งสองคนกลับไม่สามารถเข้าไปในห้องนั้นได้ทั้งที่ทั้งคู่ได้ฝังชิปสำหรับใช้เปิดประตูเอาไว้แล้ว ด้วยเหตุนี้เซอร์จิโอจึงลองเดินสำรวจบริเวณโดยรอบเผื่อว่าจะเจออะไรที่ใช้งานได้บ้าง จนกระทั่งเขาได้เจอกับไนโตรเจนเหลวที่สามารถพังระบบปลดล็อก และเข้าไปในห้องนั้นได้อย่างง่ายดาย เมื่อทั้งคู่เข้ามาข้างใน ในนั้นกลับมีเพียงกรงสัตว์ที่ว่างเปล่า และกลิ่นเหม็นสาบที่ดอร่าฟันธงว่าเป็นกลิ่นของลิง แต่สิ่งที่แปลกก็คือลิงพวกนี้ถูกพาไปที่ไหน และทำไมพวกเขาต้องปกปิดเรื่องนี้ด้วย ในขณะที่กำลังสำรวจต่อไป จู่ๆทั้งสองคนกลับได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นภายในห้องนี้ และพอทั้งสองคนช่วยกันมองหาดีๆ ปรากฏว่านั่นคือลิงตัวหนึ่งที่แอบอยู่ในกรงด้วยท่าทางหวาดกลัว ในขณะที่ดอด้ากำลังเดินเข้าไปหาลิงตัวนั้นอย่างไม่หวาดกลัว ทันใดนั้น ลิงตัวนี้ก็พุ่งเข้ามาหาดอด้าและพยายามจะทำร้ายเธออย่างคลุ้มคลั่ง โชคดีที่เซอร์จิโอมาหยุดมันไว้ได้ทัน และพยายามตรวจดูร่างกายของดอด้าจนมั่นใจว่าเธอปลอดภัยดี อย่างไรก็ตาม ลิงตัวนี้ที่สลบไปแล้ว กลับมีปฏิกิริยาบางอย่างคล้ายกับปีเตอร์ ซึ่งนี่ยิ่งทำให้ทั้งสองคนสับสนกันมาก ว่าทั้งหมดนี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ ตัดกลับไปที่อลัน ในตอนนี้เขาได้ขึ้นไปบนท่อระบายอากาศเพื่อตามหาปีเตอร์ที่หมดสติ แต่ไม่นานเขาก็ได้เจอกับรอยเลือดของปีเตอร์ และได้ยินเสียงคำรามดังมาจากอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งยืนยันว่าปีเตอร์น่าจะอยู่บนนี้จริงๆ อลันจึงออกตามหาน้องชายต่อไป และได้พบว่าปีเตอร์กำลังนอนหมดสติอยู่ไม่ไกล อย่างไรก็ตาม เมื่ออลันคลานมาดูใกล้ๆ เขากลับพบว่านั่นไม่ใช่ปีเตอร์ แต่เป็นศพของใครสักคนนอนจมกองเลือด และแขนข้างหนึ่งของเขาถูกตัดออกไป เมื่อพวกเขานำร่างของชายคนนี้ลงมา ปรากฏว่านี่คือหนึ่งในผู้รักษาความปลอดภัยของที่นี่ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ คือทำไมปีเตอร์ต้องฆ่าชายคนนี้ และตัดแขนของเขาออกไป รวมไปถึงเขาสามารถทำแบบนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่ในตอนแรกปีเตอร์อยู่ในสภาพที่ปางตายแบบนั้น ขณะเดียวกันจูเลียกับซาร่าเองก็กำลังเจอกับสิ่งผิดปกติในเลือดของปีเตอร์ เพราะเชื้อไวรัสที่อยู่ในเลือดของเขา มันมีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา จูเลียจึงรีบไปแจ้งเรื่องนี้ให้อลันรู้ทันที ในขณะที่เซอร์จิโอได้กลับมาที่ห้องพัก และประกอบดาวเทียมขนาดเล็กที่เขาซ่อนเอาไว้ในเสื้อคลุม จากนั้นเซอร์จิโอก็นำดาวเทียมนี้ออกไปวางกลางหิมะ ก่อนที่เขาจะทำการส่งข้อมูลบางอย่างไปหาใครบางคนอย่างลับๆ ทว่าในระหว่างที่เขากำลังเดินกลับไป เซอร์จิโอกลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เพราะข้างนอกนั้นมันเต็มไปด้วยศพของลิงหลายร้อยตัว ที่ถูกนำออกมาทิ้งให้หนาวตายอย่างน่าหดหู่ใจ ในขณะที่ดรฮาดาเกะกำลังนั่งฟังการวิเคราะห์เชื้อไวรัสของอลัน เซอร์เจโอก็เดินกลับเข้ามาและพูดคุยกับดรฮาดาเกะราวกับว่าทั้งสองคนมีข้อตกลงอะไรกันอยู่ ซึ่งมีแนวโน้มสูงมากว่าเซอร์จิโอและดรฮาดาเกะกำลังกุมความลับบางอย่างและถูกสั่งการโดยใครบางคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ขณะเดียวกันในตอนนี้อลันกำลังช็อกกับวิธีการทำงานของเชื้อไวรัสเพราะเขาพบว่าสาเหตุที่ร่างกายของปีเตอร์ไม่ถูกย่อยสลายแบบคนอื่นๆมันเป็นเพราะว่าเซลล์ของเขามีลักษณะพิเศษที่ยอมรับให้เชื้อไวรัสเข้ามาและเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายให้กลายเป็นเซลล์รูปแบบใหม่ แต่สิ่งที่สร้างความกังวลใจให้อลันอย่างมากคือเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไวรัสตัวนี้กำลังจะทำให้ปีเตอร์กลายเป็นตัวอะไรกันแน่ ในขณะเดียวกันตัวของปีเตอร์เองก็ได้เดินไปที่ห้องพักของนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆแล้วใช้แขนของผู้รักษาความปลอดภัยในการสแกนเข้าไปในห้องของพวกเขาโดยพลการหลังจากนั้นเสียงกรีดร้องของคนข้างในก็ดังขึ้นมาราวกับว่าปีเตอร์ได้ฉีกร่างของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆอย่างไม่ปราณี และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยองเท่านั้นเพราะหลังจากนี้จะมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นมากมายที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ซึ่งผมขอบอกไว้เลยว่าเรื่องราวจะเข้มข้นยิ่งกว่านี้อีกเป็นพันๆเท่าครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมตอนที่2ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ หลังจากที่การจู่โจมของปีเตอร์สิ้นสุดลงเหยื่อทุกคนที่ถูกเขาโจมตีก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าปีเตอร์ทำอะไรกับพวกเขาบ้างซึ่งทุกคนล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปีเตอร์บุกเข้ามาแล้วใช้ปากของเขาประกบกับปากของเหยื่อเพื่อหวังจะส่งต่อเชื้อไวรัสนอกจากนี้ยังมีเหยื่อของปีเตอร์อีก3คนที่หายตัวไปดังนั้นอารันจึงขอกำลังสนับสนุนจากดร.ฮาตาเกะในการพาเขาเข้าไปตรวจสอบในห้องของทั้ง3คนนี้ด้วยวิธีที่ละมุนละม่อมที่สุด ขณะเดียวกันดอร่าที่กำลังผ่าตัดศพของลิงก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังของเธอแต่เมื่อเธอหันกลับไปมองเธอกลับไม่พบใครอยู่ตรงนั้นเลยส่วนจูเลียที่กำลังเก็บอุปกรณ์ทดลองของเธอก็รู้สึกเช่นกันว่ามีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่บนช่องระบายอากาศแต่เธอก็พยายามจะไม่ใส่ใจและเดินจากไปโดยไม่รู้ว่าข้างบนนั้นคือปีเตอร์ที่กำลังจับตามองเธออยู่ ตัดมาที่ห้องกักกันในตอนนี้เหยื่อของปีเตอร์เริ่มไม่พอใจที่พวกเขาถูกจับมาขังเอาไว้ที่นี่แต่ซาร่าก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงแม้ว่าเธอจะโดนดูถูกเรื่องที่เธออายุยังน้อยก็ตามขณะเดียวกันอาลันและทีมจู่โจมกำลังจะเข้าไปในห้องเหยื่อของปีเตอร์ที่หายตัวไปและเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะไม่มีการใช้อาวุธหรือความรุนแรงกับพวกเขาเด็ดขาดเมื่อเข้ามาในห้องแรกอลันกลับพบเพียงข้าวของที่กระจัดกระจายและความพยายามที่จะหนีออกไปเท่านั้นซึ่งนี่สร้างความสงสัยให้กับทุกคนว่าแล้วตอนนี้เธอคนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้ได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าดอร่าด้วยใบหน้าซีดเซียวและตาแดงก่ำเธอพูดจาแปลกๆราวกับว่ากำลังสนทนากับใครบางคนที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่ที่นี่ดอร่าจึงพยายามกล่อมให้เธอมีสติและรับปากว่าเธอจะช่วยอย่างสุดความสามารถแต่หญิงคนนี้กลับกล่าวหาว่าดอร่าโกหกและขู่ว่าดอร่าจะต้องเสียใจที่มาที่นี่ตัดมาที่จูเลียในขณะที่เธอกับดร.ฮาตาเกะกำลังย้อนดูสิ่งที่ปีเตอร์กับเพื่อนๆอีก2คนทำก่อนที่จะเกิดเรื่องจู่ๆทั้งคู่กลับพบว่าชั้นวางของในห้องแลบมันได้ล้มลงไปเองอย่างไม่มีสาเหตุซึ่งถึงแม้ว่าดร.ฮาตาเกะจะอธิบายว่านั่นเป็นผลมาจากการทดลองของปีเตอร์แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะสามารถอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขาได้ ขณะเดียวกันในตอนนี้มีเหยื่อของปีเตอร์คนหนึ่งเริ่มมีอาการแย่ลงซาร่าจึงพยายามกล่อมให้เขาอย่าเพิ่งตื่นตระหนกและสัญญาว่าจะรีบไปหายาแก้ปวดมาให้ในขณะที่ฝั่งของอลันพวกเขาสามารถจับตัวหนึ่งในเหยื่อของปีเตอร์ที่หายไปได้แต่ก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งเริ่มก่อม็อบเล็กๆเพื่อประท้วงให้ส่งตัวพวกเขาออกไปจากที่นี่แต่อลันก็ยังยืนกรานว่าจะไม่มีใครได้ออกไปทั้งนั้นเพราะถ้าหากมีใครสักคนเกิดติดเชื้อขึ้นมาคนคนนั้นก็อาจจะไปแพร่เชื้อและทำให้ทุกคนบนโลกพลอยติดเชื้อไปด้วยเพราะฉะนั้นเขาสัญญาว่าจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายให้เร็วที่สุดตัดมาที่ซาร่าในขณะที่เธอกำลังจะนำยาแก้ปวดมาให้ผู้ติดเชื้อจู่ๆปีเตอร์กลับโผล่เข้ามาและกล่าวหาว่าเธอมาที่นี่เพื่อเหตุผลบางอย่างในตอนแรกซาร่าไม่เข้าใจว่าปีเตอร์หมายถึงอะไรแต่ปีเตอร์ก็มาเฉลยทีหลังว่าเขากำลังพูดถึงจูเลียก่อนที่เขาจะกระโดดหนีไปและทิ้งเพียงความสงสัยเอาไว้ให้เธอขณะเดียวกันจูเลียพบว่าตามวันที่ในกล้องวงจรปิดปีเตอร์กับพรรคพวกได้ทำการฉีดสาร2ชนิดเข้าไปในหนูทดลองโดยประกอบไปด้วยนาวิก A และนาวิก B ดังนั้นเธอจึงคิดว่าจะทำการทดลองตามรอยของเขาเพื่อดูว่าหนูทดลองจะมีปฏิกิริยาต่อสาร2ชนิดนี้แตกต่างกันยังไง ตัดไปที่ฝั่งดอร่าในตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่หน่วงเหนี่ยวเธอไว้เริ่มพูดจาแปลกๆเกี่ยวกับการสร้างเชื้อไวรัสขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจและไม่สามารถควบคุมมันได้อีกแล้วดอร่าจึงใช้จังหวะนี้ในการวิ่งหนีไปแต่สุดท้ายเธอก็ถูกจับได้และเกือบจะโดนเธอคนนี้แพร่เชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกายโชคดีที่ดอร่าสามารถหลบการปล่อยเชื้อไวรัสได้ทันก่อนที่เธอคนนั้นจะขอโทษดอร่าราวกับว่าเมื่อกี้เธอไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรลงไปขณะเดียวกันอลันได้เข้ามาตรวจอาการของซาร่าที่เพิ่งจะถูกปีเตอร์จู่โจมและได้รู้ว่าปีเตอร์ไม่ได้ทำอะไรเธอเลยยกเว้นพูดจาแปลกๆเกี่ยวกับจูเลียเท่านั้นนอกจากนี้อลันยังเริ่มเข้าใจแล้วว่าปีเตอร์ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่เพราะเขาได้เข้ามาที่นี่เพื่อหายาแก้ปวดให้กับตัวเองดังนั้นยังถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะกล่อมให้เขากลับเข้ารับการรักษาแบบคนอื่นๆได้ผู้ช่วยของดร.ฮาดาเกะสังเกตว่าปีเตอร์มักจะใช้ท่อระบายอากาศในการหลบหนีอยู่เสมอแต่ในครั้งนี้พันตรีเซอร์จิโอได้เสนอตัวเองเป็นคนขึ้นไปเองเพราะอลันคือคนสำคัญของที่นี่และจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงไม่ได้แต่ทว่าในขณะที่เซอร์จิโอกำลังตามหาตัวของปีเตอร์อยู่ในช่องระบายอากาศจู่ๆเขากลับถูกปีเตอร์โผล่เข้ามาจู่โจมโดยที่ไม่ทันตั้งตัวซึ่งหลังจากที่ทุกคนพาตัวของเซอร์จิโอที่หมดสติลงมาร่างกายของเขากลับไม่พบการถูกทำร้ายใดๆและยังไม่พบว่าปีเตอร์ได้ส่งต่อไวรัสใดๆมาที่เซอร์จิโอในขณะที่ฝั่งของจูเลียเองก็ได้พบว่าหนูทดลองที่ถูกฉีดสารนาวิก A ได้ตายไปหมดทุกตัวส่วนหนูที่ถูกฉีดสารนาวิก B กลับไม่เป็นอะไรแถมยังมีปฏิกิริยาก้าวร้าวและพยายามพุ่งเข้าไปโจมตีหนูตัวอื่นอีกด้วยในขณะที่ฝั่งของซาร่าก็กำลังเจอกับเรื่องที่น่าอึดอัดใจเพราะเหยื่อของปีเตอร์ได้จับตัวเธอไว้เป็นตัวประกันและขู่ให้เธอเรียกคนที่มีอำนาจมาปล่อยให้พวกเขาออกไปซึ่งหลังจากที่อลันได้รู้เรื่องนี้เขาก็รีบเข้าไปทำการเกลี้ยกล่อมแต่ในตอนแรกการเจรจาไม่เป็นผลเพราะพวกเขามองว่าอลันแค่โกหกเพื่อหวังจะชิงตัวของซาร่าไปด้วยเหตุนี้ดร.อลันจึงถอดหน้ากากของเขาออกเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าตอนนี้ทุกคนได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วหลังจากที่การเจรจาสิ้นสุดลงอลันก็พยายามปลอบใจซาร่าที่เสียขวัญอย่างหนักแต่ไม่นานจูเลียก็เข้ามาเรียกอลันให้รีบเข้าไปดูผลการทดลองของเธอ จูเลียอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างสาร2ชนิด และชี้ให้เห็นว่าผลข้างเคียงของมันใกล้เคียงกับผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับปีเตอร์และเพื่อนๆของเขาอีก2คน โดยเธอมั่นใจว่าสารนาวิกบีที่ปีเตอร์ผลิตขึ้นมา คือเชื้อไวรัสที่จะเข้าไปควบคุมสมอง ให้ทำการส่งต่อเชื้อไวรัสไปสู่คนอื่นๆอีกที ดังที่ทุกคนเห็นเขาทำกับเหยื่อคนอื่นๆ ขณะเดียวกันตอนนี้พันตรีเซอร์จิโอได้เข้ามาขัดขวางการหลบหนีของเหยื่อของปีเตอร์คนที่ 3 เพื่อขอให้เขากลับเข้าไปในศูนย์วิจัย และเข้ารับการรักษาตามขั้นตอน แต่ในเมื่อเหยื่อคนนี้ยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมเข้าไปเด็ดขาด เซอร์จิโอจึงใช้มีดสังหารเหยื่อคนนี้อย่างเลือดเย็น และทำการทำลายหลักฐานด้วยการฝังศพเขาไว้ใต้หิมะ ภาพตัดไปที่ซาร่ากับจูเลีย ในตอนนี้ดอร่าได้พาร่างอันไร้สติของเหยื่อปีเตอร์เข้ามารักษาในห้องกักกัน แต่ไม่ทันไรเหยื่อที่นอนอยู่อีกคนก็เริ่มมีอาการคลุ้มคลั่ง ก่อนที่ซาร่าและคนอื่นๆ จะตระหนักได้ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแผนที่เหยื่อทั้ง3คนวางเอาไว้ เพื่อที่จะหลบหนีออกไปจากห้องนี้ ในขณะที่ฝั่งของอลันเองก็ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับดรฮาตาเกะเพื่อบอกว่าเขาไม่สามารถทำงานได้ ถ้าหากทาง Arctic Biosystem ไม่เปิดเผยข้อมูลกับเขาแบบตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ทุกคนจะต้องไม่มีความลับต่อกัน และเขาจะทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้ หลังจากที่อลันเดินออกไป ดรฮาตาเกะก็ได้หยิบภาพถ่ายของจูเลียขึ้นมาดูอย่างน่าสงสัย ซึ่งทิ้งปริศนาให้ทุกคนฉุกคิดว่าสองคนนี้เกี่ยวข้องกันยังไงกันแน่ นอกจากนี้เมื่อดรฮาตาเกะถอดคอนแทคเลนส์ออกมา เรายังพบว่าที่ดวงตาของเขามันได้เรืองแสงประหลาดออกมาด้วย ซึ่งนี่ยิ่งทำให้น่าสงสัยไปกันใหญ่ว่าสรุปแล้วเรื่องทั้งหมดนี้จะลงเอยยังไง พอที่ฝั่งของซาร่าเองก็เริ่มมีอาการมือสั่นอย่างรุนแรงเกิดขึ้นกับเธอด้วย และก่อนที่ตอนที่2จะจบลง ซีรีส์ก็ได้ทิ้งท้ายฉากที่จูเลียกำลังอาบน้ำก่อนที่ปีเตอร์จะเข้ามาจู่โจมเธอ และใช้ปากประกบจูเลียเพื่อส่งต่อเชื้อไวรัสอย่างน่าสยดสยอง และนี่ก็คือซีรีส์เรื่อง Helix EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 ซึ่งถ้าหากคลิปนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี หรือมียอดกดไลค์ถึง 2,000 คนเดี๋ยวผมจะมาทำ EP ที่เหลือให้ได้รับชมกันอย่างจุใจแน่นอนครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ